ไม่ได้อะ ไกลไป มีมานานเลยอะ
ยีน่าจะวัดกับพี่ก็ได้นะน้อง <laughs> น้องคงยังไม่รู้สินะว่าตัวน้องเนี่ยมันแพ้พี่ขนาดไหน
เอออย่างงี้สิ
มีอูเบอร์เรียกพี่ซะด้วย
ใส่ดิ
บับเข้าคอ
ไปไปทะลุแล้ว
slow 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 ปั๊บ
แบะเรียบร้อย
ไอ้ต้นไม้แม่งบังไอ้สัตว์กูจะเอาแอสซิเฮ้ยช่วยด้วยโอ้ยกูหลบไอ้นั่น
อย่า อย่าทำอะไรเพื่อนผมอย่าทำอะไรเพื่อนผม
สวยเพื่อนกู last shot
มึงยังจะโอ้ยไอ้ควาย
กูออกมาทำไมวะ กูออกมาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยโคตรหิวอะแม่ง คือมึงเดินไปดีๆก็รอดแล้วไง เอาเขาเรียกผมก็พร้อมไป
เย้
เขาเรียกผมก็พร้อมไป เขาเรียกผมก็พร้อมไป ผมก็พร้อมไป ก็ come on bro
นั่นไม่มีใครช่วยมึงไม่มีใครช่วยมึงไอ้นั่น
กูช่วยตัวเอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับใน ดับเบิล เอ็กซ์ นะครับ วันนี้นะฮะผมจะมาเล่นเจ้าตัวละครที่ชื่อว่าลิปโป้นะครับผมนี่คือห่างหายกับ อาร์ วี เป็นนานนะฮะนะก็วันนี้ได้หยิบเจ้าตัวลิปโป้มาเล่นใน rank นะครับนะซึ่งเกมที่ผมเล่นไปเนี่ยก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะลำบากลำบนสำหรับลิกเตอร์เอ้ยลิกเตอร์อะไรอะแล้วลิปโป้เนี่ยมันจะมาลิกเตอร์อะไรคือเข้าใจอยู่ว่าในใจมีแต่ลิกเตอร์อะไรเงี้ยนะครับนะพอวันนี้ตัวอื่นก็นึกถึงแต่ลิกเตอร์อะไรอย่างงี้นะครับนะแต่วันนี้นะครับผมหยิบมาเจอกับยีน่าด้วยนะนะซึ่งเป็นตัวละครที่ลิปโป้นั้นมันชนะทางนะครับนะเวลาเราเล่น offlane เนี่ยการ draft ตัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับถ้า draft ชนะทางก็จะเล่นง่ายขึ้นหลายๆขุมเลยคือเล่นง่ายเยอะนะครับนะลิปโป้นะครับสำหรับไอเทมเอ้ยกดไปไหนอะ ไอเทมนะครับจัดเตรียมใช่ไหมแล้วเราไอเทมเซตไอเทมที่ผมจะใช้ตามนี้เลยนะครับนะก็รองเท้าต้านสถานะนะครับแล้วก็ Spear Longinus กับดาบลด damage ถามว่าไอสองชิ้นนี้เนี่ยต้นเกมเนี่ยสามารถออกมาก่อนได้เลยไหมแบบสมมุติว่าขึ้นลองกินุสปุ๊บแล้วก็ขึ้นดาบลด damage ต่อเลยได้ไหมผมรู้สึกว่าถ้าขึ้นสองอันนี้ได้ยิ่งดีนะครับนะเพราะว่าลิปโป้เนี่ยต้นเกมอ่ะมันมันจะมันจะเก่งช่วงต้นเกมใช่ไหมครับ damage คือมันก็จะแรงเวอร์อยู่แล้วนะครับนะซึ่งถ้าเราได้ดาบสองอันนี้มาเนี่ยมันก็เขาจะเสริม damage เข้าไปอีกทำให้ลิปโป้นี่คือต้นเกมนี่มันเก่งขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับนะแล้วก็เรามีดาบลด damage เนี่ยที่ช่วยทำให้เวลาเรายืน fight ในช่วงกลางเกมหรือต้นเกมเนี่ยมันเราจะยืนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับนะส่วนพลังแฝงนะครับผมก็จะออกเป็น Devil Awakening ไม่ใช่ออกสิผมไม่ได้เป็นไอเทมไอช่วยพลังแฝงมันไม่ใช่ไอเทมซะหน่อยนะครับอ่าส่วนพลังแฝงเนี่ยผมจะใช้เป็น Devil Awakening เนี่ยนะก็เวลากด ulti อะไรเงี้ย skill หนึ่ง skill สองก็จะลด cooldown นะนะทำให้เราเนี่ยสามารถฮึดฮัดโชได้ไหมอะไรเงี้ยนะเวลาเล่นลิโป้ skill หนึ่งเนี่ยมันจะสามทบใช่ไหมมันก็จะพูดว่าฮึดฮัดโชอะไรเงี้ยนะในภาคสมัยก่อนใช่ไหมสำหรับอ่าอันรองนะครับนะผมจะใช้เป็น Mark of Force นะครับนะแล้วก็เป็น Gunslinger นะครับ Mark of Force นี่คือเอาไว้กันแบบช่วงต้นเกมนี่คือกันเราพลาดนะครับนะคือบางทีเราอาจจะมีจังหวะที่แบบเข้าไปแทงให้เพื่อนแล้วเพื่อนแบบแม่งตามไม่ทันอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกดแข็งเพื่อรอให้เพื่อนมาช่วยก็ได้นั่นเองนะครับนะส่วน rune นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู rune สักนิดหนึ่งผมใส่ Onslaught ประมาณ ห้า เม็ดนะครับนะแล้วก็ใส่เป็น Awake ห้า เม็ดนะครับที่เหลือก็จะเป็นเอ่อสปิริตนะครับสิบ เม็ดเลยแล้วก็เป็น Dragon Claw สิบ เม็ดเลยนะครับนะ status ก็จะได้ประมาณนี้นะครับความเร็วโจมตีบวก สิบหกจุดสี่ นะครับความเร็วเคลื่อนที่บวก สิบเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะแปดสิบสอง นะครับอัตราการที่ สามจุดหก แล้วก็พลังโจมตี สิบเก้า หน่วยนั่นเองนะครับนะสำหรับ skill นะครับสำหรับลิปโป้สาย offlane เนี่ยผมแนะนำให้เป็น สอง อันนะครับก็คือเป็น Execute กับ Flicker นะครับนะแต่ในใจส่วนตัวผมเนี่ยลึกๆเนี่ยผมเชียร์ให้ใช้เป็น Flicker มากกว่านะเพราะว่าถ้าการที่เราใช้ Flicker แล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปแทงให้เพื่อนในช่วงต้นเกมถ้าเราพลาดขึ้นมา อย่างน้อยเราก็มี Flicker เอาไว้หนีก็ได้นะครับนะหรือว่าถ้าแบบไล่ตามศัตรูอยู่แล้วศัตรูมันหนีไปอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้ Flicker ทุย Flicker ตามไปก็ได้นั่นเองนะครับนะโอเค สำหรับไอเทมพลังแฝงแล้วก็ rune แล้วก็ skill Challenger ของลิปโป้ก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวเราตัดเข้าสู่การเดินเกมในเกมกันเลยดีกว่านะครับ let's go กู ทูเอ่อลิปโป้ชาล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 า อ่าเรียกเป็นหมาเลย สรุปทาโร่แม่งเห่า เรียกผมเหรอครับอืม
อืม
คือตามเมื่อกี้ไม่ดีตรงไหน
อืมเอลสูตาเมื่อกี้ไม่ดีตรงไหน
จริงไอ้เหี้ยกูเล่นออกจากใบไอ้เหี้ยยิงปั๊บปั๊บปั๊บ
เออกว่ากว่าจะคมก็งมตั้งนานอ่ะก็แบบ late game เลยอ่ะเออกลางเกมไม่ค่อยคมเท่าไหร่
มันก็ไม่รีบไง
อ๋อทำไมต้นไม้ผู้นี้เขาถึงได้จ้วกบ่อยอย่างเลยผมอิ่มเดินเดินหน้ามึนสิเดินโชว์ step หน้ามึนเข้าไปหน่อย เออเออเดินเดินโชว์ step หน้ามึนว่าใครที่เด้งเลือดเจ๋งกว่ากัน
รู้แล้วเนี่ย
อ้าว สรุปคนเจ๋งกว่าเอ้ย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 เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้
ไอ้กล้าเล่นไปหน่อยวะไอ้เหี้ยกูกล้าเล่นไปหน่อยวะ
เย็นไว้เย็นไว้
เหี้ยเทลแม่งคีย์ออกมาดิ
จบบนจบ
นี่คือสาเหตุที่กูไม่ค่อยชอบอ้อยแม่งชอบมาแก๊งกูตอนต้นเกมนั่นแหละเสียฟิกเล่นเลย จบบนอ่าแบบ
อ๋อ
community ดีไงแบบ สื่อสารดีอะไรอย่างงี้
<chuckles>
อืม
เฮ้ย skill สองลิปโป้มันไกลขึ้นป่าวะ
อาราเมด
รู้สึกมันไกลขึ้น
กูไปเติมเพื่อนก็ได้พอแล้วเดี๋ยวกูอยู่คนเดียวละไหวอยู่น่าจะไหวละ เดี๋ยวรอมีอันติผมจะวิ่งใส่วิ่งใส่อะไรเงี้ย
อืม ถ้ากูมีก็คงจะทำแบบนั้นเหมือนกันแต่มันไม่มีไง
อืม
เฮ้ยมันมาแก๊งกูเหรอเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมไปล่างวะ
มันรักกันขนาดนั้นเลยเหรอทำไม
ไอรีออกก็ได้นะไอรีออกก็ได้นะถ้ารำคาญ
เออเห็นไหม
เอ้ยไอ้ลีอย่าเราไอ้ลีรำคาญไอ้อู๋ทำไม
สำคัญพวกเอง
อ้าว
เออ
เนี่ยกูโดนไปด้วยเลยปอนทำไมทำงี้ปะ
<laughs> เออลี
โอเคได้ได้ได้
ข้างหลังข้างหลัง
ว่าเพื่อนทำไม
โอ้ย
อะไร
พี่ผิดอะไร
เฮ้ยเลือดจะตายแล้วถอยก่อนได้ไหม
อืม
ตายวะเมื่อกี้
ขอไม่มีเวลสี่ซะด้วยไม่เวลสี่เลยเอ้ยสวยครับ ดักเลยเหรอโอเคพี่ว่าไงผมว่างั้น
ใจทำใจทำใจ
เออมันได้มาก็เราได้ดาร์กเราเท่ากันเสมอกัน
ออกมาจากป่าเลยอะไม่เห็นอ้อยเลย
มันน่าจะเอามังกรไปเมื่อกี้มั้ง
ไม่สี่ ใช่
โอ้โห skill ulti เต็มเม็ดเต็มหน่วย
โอ้เทลเงินนำ
อีดูเมียนี่ อดียิบเน็ตเฮ้ยยิบเน็ตไอ้ยิบเน็ตมันแพ้ทางไออันล้ำปะเนี่ย
อืม
แพ้ทางเหรอ เอาอะไรมาแพ้เขาว่ามันก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้นนะ
อืม อืม
ตัวมันก็แบบแค่แบบถูๆกันได้อะ
เอาไปเถอะเพื่อน
อ้อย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  อืมจับไม่ได้อ่ะ ไกลไป
อีน่าจะวัดกับพี่ก็ได้นะน้อง <laughs> น้องคงยังไม่รู้สินะว่าตัวน้องเนี่ยมันแพ้พี่ขนาดไหน เฮ้ย warp ผมได้นะ warp ผมได้ เออ ให้มันได้อย่างนี้สิ
เอออย่างนี้สิ
มีอูเบอร์เรียกพี่ซะด้วย
ใส่ดิ
บับเข้าคอ
ไปไปสโลว์แล้ว
สโลสโลสโลปั๊บ
แบะเรียบร้อย
ไอ้ต้นไม้แม่งบังไอ้สัตว์กูจะเอาแอสซิสสักหน่อย
เฮ้ยมันจะไถมันจะไถโอ้โห มันไถสี่ไถห้า
โอ้ยเชี่ยโอ้ยไถ่สวยด้วยโอ้
โอ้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 เกินไปเกินไปห้อยมา
ไปเลยอ่ะ
ช่วยปอนหนึ่งที โดน เฮ้ยสี่วิสี่วิจะมีติ
สโลให้สโลให้ตีอยู่ตีอยู่ไอ้นั่นไอ้
โอ้โห
เลยอันตีมาไม่ทันไม่เงยไอปอนได้อยู่เอาเอาเอาเขาแหกโค้งเออนั่น
นั่นไอ้นั่น อ๋อนั่นนั่นนั่น โอ้ ย
ตายหมดเลย มีคนเรียกไหม ขอแค่คนเรียกผมก็พร้อมไป
เคลียร์เลยกัน โอเคเลย โอ้ยเหี้ยเทลยิงแรงชิบหายเลย
แล้วคือยีน่าเขาก็ไม่ออกตัดเลือดด้วยนะ
ไม่กลัว
เขาไม่กลัวผมอะไรขนาดเลย เขามั่นใจว่าเขาชนะผมได้ไง
จะบอกว่ามันกระจอก
เออ
เฮ้ยใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
เฮ้ยเรียกขอแค่เรียกผมก็แวะไป เออก็แค่นั้นเอง
เออ อันนั้นแหละ
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้วสวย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 
เฮ้ยเทลในพุ่มไปนั่นเทลในพุ่ม
สับคอ
สโลสโลสโล
สโลอีกรอบ ตาย เออโอ้โหแดงเถือก
โอ้โหใส่ใส่พี่เลย
แดงเถือกมหาลัยขอกำด้วยได้ไหม
จับไว้แล้วจับไว้แล้วจับไว้แล้ว
ไอ้สวยโอ้
เออ
แล้ว
อ่าฮ่าไอปอนสู้ๆเอาไม่ใช่ไอปอนนี่หว่าคีร่าแม่งพากันกลับหมดเลย
อุตส่าห์จับได้
จับได้ไงแต่กลับหมดเลย
เคลียร์ได้ไหม
เสียดายจังน้องพี่ลูกพี่คีร่าผมแตก ไม่น่าเลย เฮ้ยอะไรนั่นน่ะ เอาดาบลด damage ว่ะ ทั้งแรงทั้งอึด แต่อึดได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ เอาไหมเอาไหมคุณยีน่าโอ้ย เอ้ย come on bro ก็เจ็บใช่ย่อย โอ้ยแทงไม่โดนอ่าขอแค่เรียกผมก็พร้อมไป
โอ้ยเหี้ยเทล วาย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 
โอ้โห
กูไม่ไปนะ
โดน spam skill จนตายอ่ะ
ไม่น่าล่วงว่ะยังมีอันตีอยู่มีอันตีอยู่
เอ้ย เอาคีร่าผมแตก
ปั๊บ
อืม
โอ้มาบนหน่อยเพื่อนเลย
ผมอิ่มไปบนหน่อยสามตัวเลย
โอ้แตกว่ะไปได้ไปไม่น่าเดี๋ยวสลับนะโอเคเพื่อน
โอเค เฮ้ย ขอแค่เรียกผมก็พร้อมไปนะเว้ย
ลงมา
โหไม่ไม่เรียกด้วย
อืม กลับเองด้วย
กลับเองนักเลงพอเว้ย กลางนี่มันจะเยอะแยะอะไรขนาดนี้
นั่นสับเลยก็ได้เพื่อน
มาละอะอะไรคือเมื่อกี้คือมึงให้บอทเล่น
มาเย้เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
อ๋อคือเขาเอาจริงแล้วอะไรเงี้ยโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วครับในล่างในล่างฮัลโหลเบอร์
เฮ้ยเฮ้ยเล่นล่างไอ้เหี้ย ทันอยู่ทันอยู่ เสียดาวเนี่ยเสียดาวส่วนดาว กูไปดาวไปมึงเดินไปดาวไป
อุ้มอุ้มโดนเดินดูดาร์กให้หน่อย เฮ้ยสี่พันได้ปะอุ้มอีปะโอ้โหว่าจะให้ปลาเสือไปซะหน่อย
โอ้โหเหี้ย
อะไร
เฮ้ยขอใครเรียกผมก็พร้อมไปนะขอใครเรียกผมก็พร้อมไป
เรื่องไหน
ไม่ไม่มาไม่เรียกกูด้วยอ่ะงั้นกูดันยาวเลยแล้วกันนะ
อ้อยหล่อสอน กูไหวก็อ้อยอยู่
ขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว
กี่ตัว
ขึ้นไปหมดเลยทุกตัวเลย
เฮ้ยรอเรียกกลับสวยเพื่อน กูไปแล้วกูไปแล้วโอ้ย ไอปอนเอาล่างโอ้โหแม่งเยอะด้วยกำลังไปเพื่อน
มาดิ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 
เฮ้ยได้ปะได้ปะได้ปะสวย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 
ปอนข้างปอนข้าง
เฮ้ยช่วยด้วยโอ้ยกูหลบไอ้นั่น
อย่าอย่าทำอะไรเพื่อนผมอย่าทำอะไรเพื่อนผมมึงยังจะโอ้ยไอควาย
ใส่เพื่อนกูลัดช็อต กูออกไปทำไมวะ กูออกมาทำไมวะ
ไอ้เหี้ยโคตรหิวอะแม่งคือมึงเดินไปดีๆก็รอดแล้วไง <laughs> อยากมีซีนจัดอะอยากอยากมีแบบส่วนร่วมจัด
เออกูอยากได้คิวไง
เอออย่างงั้นไป
แต่แบบกูกูไม่ยอมไงกูไม่ยอมอ่ะกูก็ตามเลยนั่นเลย
ยอมบ้างเถอะยอมบ้างเถอะแบบว่าให้กูดีๆก็ได้แล้ว
เออนั่นดิ
โอ้
อุ้ยเชื่อโหอุ่มเฮ้ยอุ่มสู้สู้ยืนสู้เลยก็ได้อุ่ม
มันมีตัดเลือดปะ
มันไม่มีตัดเลือดกันไม่ใช่เหรออ๋อมันมีแล้วนี่
ไม่ มีแล้ว
โอ้ยเหี้ยเพื่อนกูตีป้อมสบายเลยเรียกดิโอ้ยเหี้ยเพื่อนกูตัวเรียกกูยังไกลเลย
ไอ้เหี้ยแม่งตัวเรียกไม่อยู่
มึงสู้ไปเลยนั่นสู้ไปบัสไปเลยเพื่อน ไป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 
อ๋อไม่มีแข็ง
โอ้โหนิดเดียวเอง
ถ้ามีแข็งนี่น่าจะได้ปะ
ถ้ามึงไม่โดนอันตีเมื่อกี้เฮียไหวเออมีแข็งก็ไหว
คือคือมันมีแข็งแหละแต่แบบกดไม่ทัน
เอาดาวดิเฮียดาวดิเอาดาวดิเอาอยู่บนอ่ะเอาดาวดิ
เออเออเอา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 
โอ้โหเฮียตัวตี
เออเฮ้ย เฮ้ยระวังลูอี้ให้หน่อย
โอ้ยผมผมผมทำมา
เฮ้ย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 
โอ้เรียบร้อยดีเฮีย
เอาเขาเรียกผมก็พร้อมไปเขาเรียกผมก็พร้อมไป เขาเรียกผมก็พร้อมไปผมก็พร้อมไป ก็ come on bro
นั่นไม่มีใครช่วยมึงไม่มีใครช่วยมึงไอ้นั่น
กูช่วยตัวเองกูกำเอ้ยไม่ใช่ <laughs> พูดออกอากาศไม่ได้
เอ้ยน่าอัดอยู่ด้วยหวะ
เฮ้ยกูพิ้วด้วยไงกูพิ้วด้วยไงกูพิ้วด้วยไงไม่เก็บหมดดีเก็บหมดดีมาดิมาดิ
เฮ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยขอขอเชื่อหน่อยขอเชื่อหน่อยเอามาดิอ้าวโหดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมันเอา เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนผมมันเอาเพื่อนผมมันเอาเกิน
นี่
ไอสองตัวนั้นให้หมด
ไม่ถึงวะเอ้ยถึงถึงอยู่
ขอ ขอแค่คุณปอนเอ่ยมา
เฮ้ยหาหลบหลบหลบหมดเลยหลบหมดเลย
อ่ะยังไงยังไงยังไงอุ้ยอุ้ยตายแต่หมดเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนผมไม่ล้าด้วยผมผมไม่ช่วยผมไม่ช่วย
เฮ้ยตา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 ยได้หมดเฮ้ยเฮียใช่
อ่ะผมไม่ช่วยคุณเอาคุณเอาเอาดิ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 ผมช่วย
โดนโดนแตก ไอ้นั่น
<laughs> แล้วกูช่วยแล้วกูช่วยตอนมันตายพอดีด้วยคือเห็นมันมีเกราะไงไอเราก็เลยหวังดีกับเพื่อนว่าเออกลัวเพื่อนแม่งยิงไม่เข้า
ขอคืนเหรอ
เออไอแล้วแม่งแปะเดียวตายเลย
ใช่วะเนี่ย มึงมึงเอาคืนไก่เทลตัวที่แล้วหรือเปล่า
เออ <laughs> ไม่มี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 
อืม
อะไรนี่
โอ้ยเจ็บไปตีบ้านตีบ้าน
ฟันแม่งเลย มาก่อนละกัน
บูปีบูปีเอาดาบไปเอาดาบไปนะ
อ่ามามามา
เอาอยู่บนเอาอยู่บนเฮ้ยเพื่อนเราตีมังกรเนี่ยมาดิเอาเอาสองตัว
โอ้ยโอ้ยโอ้โ
โอ้โห
เออ
ห
โอ้โห เอาเลือกอะไรเพื่อนดาร์กกับมังกรอ่ะ <laughs> ตัวไหนอะเพื่อน
เออก็ก็ก็เลือกเอาจะจะไปแย่งตัวไหนเอาเพื่อนเราไม่เอามังกรแล้วเฮ้ย เพื่อนเราต้องถอยแล้ว
เอาปล่อยบนนะนะปล่อยบนเลยปล่อยบนปล่อยบน
ตอนนี้ขอขอกลับมา ทันไหมเนี่ยทันเอ้ยกดไม่ติดเอาปล่อยไม่ได้เอาเอากูกู warp อยู่ปล่อยไม่ได้ ไอชิดเค
เปิดมาเปิดมาอุ้ยมันตีมังกรไหว
ปล่อยทันไหม
ไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้มมีล้างป่ะอุ้มมีล้างป่ะ
เดี๋ยวเราไปยืนอะไรตรงนั้นนะเพื่อน
ล้างแล้วล้างแล้ว
ไม่ถึงเพื่อนล้างไม่ถึงเลยล้างไม่ถึงเลยเพื่อนเอ๋ย
โดนครับ
เฮ้ยกลับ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 ปึ๊บหายสอง
เอ้าโอ้โหไม่เงย
สวยแล้วเพื่อนสวยแล้วโอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้
มุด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 หายลูเมียมุดหายลูเมีย มุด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 
โอ้ยมึงดูอ้อยแม่งตามสุดตามไปเหมือนกันไอ้คีร่าดันเพื่อนอย่าให้มันกลับไอ้นั่นอย่าให้มันกลับ
มุดมุดมุด เอ้ย เอ้ยเอ้ยไอคีร่าไม่มากับกูเหรอเพื่อน
แม่งทิ้ง
ไอ้เหี้ย
มันทิ้งไปแล้วเพื่อน
เหี้ยกูก็มุดหายลูเมียตั้งนานแม่งไม่มาช่วยกู
ทิ้งไปแล้ว โอ้โหอุ้มอุ้มอุ้มโอ้โหไม่รอดแล้วอุ้มล็อกเลย
แบบ ไอ้ผมเมื่อไหร่ก็พร้อมก็พร้อมมาผมก็พร้อมมา
เฮ้ยรอดวะรอดเฉย ไอ้นั่นอย่าไป
ผม เนี่ยผมเมื่อไหร่ผมก็พร้อมมาพร้อมมาพร้อมไปพร้อมมาพร้อมไปพร้อมมาพร้อมไป
ได้ปะ นี่โอ้โอ้
พร้อมมาพร้อมไปแล้วผมฟิกหลบผมฟิกหลบปึ๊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 บนี่นี่นี่โดนโดนชิบหายวายบวกชิบหายวายบวกอ้าวตบมาอย่างนี้ผมชอบชึบชึบชึบ
โอ้ วางได้หมดเลย
ชึบชึบตบมาอย่างนี้ผมชอบแล้วผมไปแหละ สัตว์อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวมันเรียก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 เรียกมาผมก็พร้อมไป
เปิดไม่ไปไม่ไป ไป
เรียกมาผมก็พร้อมไปเสมอ
โอ้เก่งจังวะนี่
เอ้ยคลิปอย่าเอ๋อดี ไอปอนมาสวย
ตีป้อมตีป้อมเอาต้องเอาต้องสอยป้อมสามทางมาเพื่อนลองต้นไม้พลิกตบนะ
ยังยังยัง
เฮ้ยแต่มันพลิกแล้วนี่หว่า ผมล็อกเลยก็ต้นไม้อะตัดเลย
เฮ้ยเทียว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 โดน
เอ้ย เอ้ย slow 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 เฮ้ยเออเนี่ยตัวนี้ต้นไม้ก็ได้
กูอยู่ค้ำหลังกูอยู่ค้ำหลัง
เออกูเข้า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 เอ้ยกูแทงป้อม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 เนี่ย
โดนโดนโดนหลังโดนกูหมดหลังโดนกูหมด
เอากู แล้วทำไมกูแทงป้อมอีกแล้ววะ
เรียบร้อยชำชำ
เนี่ยบอกแล้วเอ้
ไอ้เหี้ยวะ
เอ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ปอะไรมันจะ
ยไม่เออวาร์ปใส่กันด้วย
toxic player ขนาดนั้น ไม่ดีเลยนะเพื่อนนะ
เอาเจ็บแล้วเจ็บแล้วเอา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 นี่ได้ด้วย
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยินคำว่าอ้อยเลยว่ะโทษทีชาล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 า
ได้ จะได้วะ ไม่อยากจะบอก
ชาลาลา in the morning
ได้วะเพื่อน กูเอาทันว่ะ
เอาทันด้วยคือเอาทันมันก็ขิงยับยับเลยไง